ใช่ใช่เมื่อวานพี่โย
แซวกันเรื่องเจ้าแม่สายการบินอ่ะวันนี้ก็เลยมีข่าวคุณเบนซ์พรชิตาบ้างค่ะ
อ่าสายการบิน พี่เบนซ์
เขาเล่นละครเวทีใช่ไหมเรื่องเอ่อสมเด็จพระนเรศวรค่ะว่า
อ่า
อ่า
กับพี่หนุ่ม Sornram
ครับ
อ่า
เรื่องนี้เนี่ยคุณเบนรับบทเป็นมณีจันทร์นะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็จะต้องเรียกพี่หนุ่มว่าพระองค์ดำนักข่าวก็เลยแซวกันว่าเอ๊ะเรียกตัวเองทำไมอะไรดำๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ
คือพี่หนุ่มมาขาวกว่าเบนอีก
ก็ ก็นั่นน่ะสิแต่ต้องเรียกหนุ่มองค์ดำ
มันเป็นชื่อชื่อตามบทค่ะ แล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้นะคะยากมากเลยค่ะ เพราะว่าจะต้องร้องเป็นกลอนนะคะ เป็นทำนองบทละครดึกดำบรรพ์
อืม
ซึ่งจะต้องใช้ความพยายามสูงมากเลย เดี๋ยวนี้เรามีเล็กๆน้อยๆมาให้ฟังกันค่ะ
ฉัน ใด ฉัน ใด โลกจึงเป็น เออ เออ
คือจริงๆเป็นว่าตอนแรกที่เป็นเล่นเรื่องนี้เลยเนี่ยแอบคิดในใจว่าตายฉันว่าคนดูหลับ นี่สารภาพตามตรงนะพ่อ
จริงใช่
แต่พอมาซ้อมไปซ้อมมามันไม่มันไม่มันไม่หลับนะแล้วมันสนุก
อ่
โอ้โหยา
เป็น
า
กมากอ่ะ
เป็นพวกเพลงไทยโบราณนะ
ครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบดึกดำบรรพ์อ่ะต้องมีลูกเอื้อนอะไรเยอะมากอ่ะ
เนื้อก็ยากแล้ว อืม
ครับผมก็
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวก่อนเขาจะเล่นนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมยังไงไปให้กำลังใจกันได้ค่ะ
ไปไปได้เลยนะ
อืมอืม
ค่ะ
ฮะหรือว่าถ้าเป็นคนไทยแล้วก็ชอบอะไรที่แบบว่า
อืม
อืม
หวนรำลึกถึงความหลังหรือว่า
ใช่
ใช่
อยากดูตำนานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ้านเราควรจะไป
มันคลาสสิก
ค่ะ
ดูครับ
ค่ะถูกต้องอ่ะเรื่องต่อไปซีคุณนี่
อ่า